มาดูการ์ตูนนะฮะขาประจำของคุณขวดนะฮะเข้ามาเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ อำนาจเถื่อนนี่ฮะก็มีเหมือนกับ อันธพาลใช่ไหมสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าถือไม้หน้าสามคนละอันสองอันนะ
ก็
ไล่ตีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
นี่ฮะ นี่ฮะ
ปิดบังใบหน้าด้วยนะ
เหมือนกับคุณขวดเนี่ยเขาจะ
คุณนะ
ตีกระทบไปสองเรื่องควบเลยนะเรื่องแรกก็คือกรณีของจ่านิวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
เนี่ยที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยนะนี่ฮะอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนมีกลุ่มอันธพาลกำลังทำร้ายประชาธิปไตยหรือเปล่า
ก็โอ้โหน่าสงสารนะเนี่ยดูดิ โดนตีดาวขึ้นหัวเลย
<laughs> แล้วตาปีเลยใช่ไหม
อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับ
เนี่ยแล้วมีมอไซค์จอดด้วยพอตีเสร็จก็จะได้ขึ้นรถหนีไปกัน
ขึ้นยังไงสี่คนมอเตอร์ไซค์คันเดียว
ซ้อน วิ่งอีกคนหนึ่งวิ่งตาม
อืม
ซ้อนสามตำรวจจับอีก
สาวคุณขวดนิดหนึ่ง
เนี่ยก็เป็นการ์ตูนของคุณขวดนะฮะนะครับ